สวัสดีครับพี่น้อง คุณกำลังอยู่ในซีรีส์ดูเหมือนธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาด้วยแผนการยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ก็เป็นการเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันโดยใช้พระคัมภีร์เดิมคือหนังสือเอสเธอร์นะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่เอสเธอร์บทที่ สี่ ข้อ หนึ่งถึงสิบเจ็ด ผมจะสรุปย่อๆดังนี้นะครับ เมื่อกษัตริย์เซอร์ซิสอนุอนุมัติโครงการให้ฮามานเตรียมฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้า โมรเดคัยรู้ข่าวแล้วก็ฉีกเสื้อผ้าร้องไห้คร่ำครวญสวมผ้ากระสอบ ชาวยิวทั่วอาณาจักรก็ร่วมโศกเศร้าไปด้วยเช่นกันนะครับ ในขณะที่ราชินีเอสเธอร์ซึ่งปกปิดตัวเองว่าเป็นชาวยิว คงจะอาศัยอยู่แต่ในวัง จึงยังไม่ได้รู้ข่าวร้ายนี้ เธอได้ยินมาว่าโมรเดคัยโศกเศร้าร้องไห้คร่ำครวญอย่างหนัก จึงส่งขันทีคนสนิทของพระนางไปดูนะครับ โมรเดคัยจึงบอกเล่าข่าวร้ายให้ขันทีไปบอกเอสเธอร์ และขอร้องให้เอสเธอร์เข้าเฝ้ากษัตริย์เพื่อวิงวอนขอความเมตตาให้กับชาวยิวนะครับ แต่ว่าราชินีเอสเธอร์ก็หวาดกลัวและก็ลังเลไม่กล้าที่จะเข้าเฝ้านะครับ เพราะว่ามันก็มีกฎของพระราชสำนักว่าใครก็ตามที่เข้าเฝ้ากษัตริย์โดยที่ไม่ได้รับเชิญจะต้องถูกประหารชีวิตไม่เว้นแม้แต่ราชินีนะครับ ยกเว้นว่ากษัตริย์จะยื่นคทาทองคำเพื่อแสดงความเมตตาให้เข้าเฝ้าได้ และในเวลานั้นเอสเธอร์ก็ไม่ได้ถูกเรียกตัวให้เข้าเฝ้ามาเป็นเวลา สามสิบ กว่าวันแล้วด้วยนะครับ โมรเดคัยจึงเตือนเอสเธอร์ทำนองว่า ถ้าเธอเอาแต่นิ่งเงียบไม่ยอมทำอะไรสักอย่าง พระเจ้าก็จะมีวิธีอื่นที่จะช่วยชาวยิวให้รอดจากการถูกฆ่าทำลายล้าง แต่ว่าตัวเธอเองและครอบครัวก็จะพินาศ นอกจากนี้เขาก็ยังชี้ให้เธอเห็นว่า การที่เธอได้มารับตำแหน่งราชินี ก็อาจจะเพื่อเหตุการณ์นี้โดยเฉพาะ ซึ่งเป็นแผนการของพระเจ้า ในที่สุดราชินีเอสเธอร์ก็ตัดสินใจอย่างกล้าหาญตอบตกลงที่จะยอมเสี่ยงชีวิต ซึ่งอาจจะถึงตายได้ โดยขอให้โมรเดคัยและชาวยิวทุกคนถืออดอาหารและอธิษฐานเผื่อให้กับเธอเป็นเวลาสามวันสามคืน เพื่อเตรียมตัวสำหรับการเข้าเฝ้ากษัตริย์ และเธอก็กล่าวคำว่า ถ้าข้าพเจ้าจะต้องพินาศ ข้าพเจ้าก็ยอม พี่น้องที่รักถึงตรงนี้ให้คุณหยุดชั่วขณะใคร่ครวญกลับไปกลับมา และอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่าเหตุใดราชินีเอสเธอร์เข้าเฝ้ากษัตริย์ไม่ได้ ถ้าเข้าเฝ้าโดยไม่ได้ถูกเรียกก็จะมีโทษถึงตายเลยนะครับ และเหตุใดราชินีเอสเธอร์จึงตัดสินใจยอมเสี่ยงตายเข้าเฝ้า สถานการณ์ตอนนี้สะท้อนถึงลักษณะชีวิตแบบไหนอย่างไรของพระนางเอสเธอร์ และถ้าคุณอยู่ในตำแหน่งเดียวกับเอสเธอร์ คุณจะตัดสินใจยอมเสี่ยงตายเหมือนเธอหรือไม่อย่างไร มีเรมาพิเศษอะไรที่พระเจ้าต้องการจะบอกคุณหรือไม่อย่างไรครับ สำหรับผมเรมาที่ผมได้รับก็คือ ประเด็นแรกกฎเกณฑ์การห้ามผู้คนเข้าเฝ้ากษัตริย์โดยไม่ได้รับอนุญาตแม้แต่ราชินีก็ตาม สะท้อนให้เห็นถึงความเข้มงวดและความศักดิ์สิทธิ์ของสถานะกษัตริย์ในยุคนั้นนะครับ ซึ่งไม่ต้องการให้ใครมาเข้าถึงพระองค์โดยง่าย การออกกฎหมายควบคุมการเข้าพบนี้ ก็เพื่อจะได้ป้องกัน การลอบสังหารที่อาจจะเกิดขึ้นจากการเข้าถึงตัวของกษัตริย์โดยไม่ผ่านการตรวจสอบก่อนนะครับ รวมถึงมันก็เป็นการปกป้องสิทธิอำนาจและบารมีของกษัตริย์ให้ดูเข้มแข็งและเป็นที่เคารพยำเกรงในสายตาของประชาชนด้วยนะครับ แนวความคิดนี้ยังเป็นส่วนหนึ่งของระบบศักดินาในวัฒนธรรมเปอร์เซียที่มีการแบ่งชนชั้นวรรณะและมอบสิทธิพิเศษนี้ให้เฉพาะผู้ที่ได้รับอนุญาตเท่านั้น ดังนั้นราชินีเอสเธอร์จึงไม่กล้าฝ่าฝืนกฎนี้เพราะอาจจะมีโทษถึงประหารชีวิตถึงตายนะครับ เฝ้าเดี่ยวมาถึงตรงนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงคำว่าม่านในพระวิหารปิ๊งแวบผุดขึ้นมาในใจนะครับ คือเอ่อเป็นความคิดที่จู่ๆก็ผุดขึ้นมาในใจ ซึ่งนี่ก็คือเรมานะครับคำว่าม่านพระวิหารปิ๊งแวบผุดขึ้นมาในใจ เพราะอะไรผมก็ทบทวนใคร่ครวญและอธิษฐานถามต่อพระองค์แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมรู้สึกซาบซึ้งในพระคุณความรักความเมตตาของพระเยซูคริสต์ ที่ปรากฏในมัทธิวบทที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อ ห้าสิบเอ็ด ซึ่งกล่าวว่า พระเยซูได้ยอมตายอย่างทรมานเพื่อรับโทษบาปแทนมนุษย์ทุกคน และการยอมตายอย่างทุกข์ทรมานแสนสาหัสของพระองค์นี้ที่กางเขนมันจึงทำให้ม่านในพระวิหารฉีกขาดตั้งแต่บนลงล่าง ม่านในพระวิหารคือสิ่งที่กีดขวางระหว่างพื้นที่วิสุทธิสถานกับอภิสุทธิสถานนะครับ คือไม่ให้มนุษย์เข้าถึงพระเจ้าได้ง่ายๆ ซึ่ง จะมีเฉพาะปุโรหิตบางคนที่สามารถเข้าเฝ้าพระเจ้าได้ปีละครั้งเท่านั้น และผู้ที่เข้าเฝ้าพระเจ้าได้นั้น ถ้ามีชีวิตไม่บริสุทธิ์ก็อาจถึงตายเลยนะครับ แต่ว่าพระเยซูคริสต์ได้รับโทษบาปและความไม่บริสุทธิ์แทนเราแล้วที่กางเขน จึงทำให้ม่านในพระวิหารฉีกขาด ทำให้คริสเตียนเรากลายเป็นคนชอบธรรม ทั้งๆที่เราไม่สมควรจะได้รับ แต่โดยพระคุณความเมตตา ของพระเจ้าที่มาทางพระเยซูคริสต์ คริสเตียนเราจึงสามารถที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้าได้อย่างอิสระ ไม่มีความบาปกีดขวางระหว่างเรากับพระเจ้าอีกต่อไป ทำให้เราสามารถที่จะเข้าเฝ้าอธิษฐานทูลขอสิ่งจำเป็นต่างๆในชีวิตได้ในฐานะลูกของพระองค์นะครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ประทานเลมานี้ให้แก่ผมจนผมแทบน้ำตาไหลเลยนะครับ มันก็คล้ายๆกรณีที่ประชาชนทั่วไปจู่ๆจะเข้าเฝ้ากษัตริย์นั้นทำไม่ได้ เพราะผิดกฎและจะถูกประหารถึงตาย มนุษย์ที่เป็นคนบาปก็เช่นกันนะครับ คือในพันธสัญญาเดิมจู่ๆจะเข้าเฝ้าพระเจ้าผู้บริสุทธิ์ที่สุดไม่ได้เลยนะครับ ถึงตายเลยทีเดียว แต่ว่าพระเยซูเป็นทางนั้นเป็นทางเดียวที่นำเราเข้าถึงพระเจ้าพระบิดาได้ สรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระเยซูคริสต์ และสาเหตุที่ราชินีเอสเธอร์ลังเลใจที่จะเข้าเฝ้ากษัตริย์นั่นก็เพราะความกลัวตายไงล่ะครับ เธอก็เป็นแค่หญิงสาวชาวบ้านธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่จู่ๆได้มาเป็นราชินี เพราะรูปร่างหน้าตาความสวยงามของเธอ แต่ว่าในเวลานี้จู่ๆจะให้เธอมาเสี่ยงตาย มันจึงทำให้เธอเกิดความลังเลใจไงล่ะครับ ประเด็นที่สองเหตุใดเอสเธอร์จึงตัดสินใจยอมเสี่ยงตายที่จะเข้าเฝ้ากษัตริย์โดยไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งอาจถูกประหารชีวิตนะครับ ตรงนี้มีเรมาพิเศษที่สุดในหนังสือเอสเธอร์ มันก็อยู่ในบทที่สี่ข้อ สิบสองถึงสิบสี่ นี้แหละครับ ซึ่งโมรเดคัยก็ได้เตือนสติเอสเธอร์ว่า ถ้าเธอเอาแต่นิ่งเงียบไม่ยอมทำอะไร พระเจ้าก็จะมีวิธีอื่นที่จะช่วยชาวยิวให้รอดจากการถูกฆ่าล้างทำลายล้างเผ่าพันธุ์นะครับ แต่ว่าตัวเอสเธอร์เองและครอบครัวก็จะพินาศ นอกจากนี้เขายังกล่าวว่าการที่เธอได้รับตำแหน่งราชินีก็เพื่อสถานการณ์นี้โดยเฉพาะ ซึ่งมันอาจจะเป็นแผนการของพระเจ้าก็เป็นได้ ใครจะรู้ ดังนั้นตรงจุดนี้จึงทำให้เอสเธอร์ตอบสนองด้วยการตัดสินใจยอมที่จะทำตามคำแนะนำของโมรเดคัยนะครับ ยอมเสี่ยงตายที่จะไปเข้าเฝ้ากษัตริย์โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตใดๆ ตรงนี้มันสะท้อนถึงอะไรครับ ก็สะท้อนถึงจิตใจที่เข้มแข็งกล้าหาญของเอสเธอร์นะครับ ซึ่งเธอสามารถที่จะปฏิเสธ คำแนะนำของโมรเดคัยก็ได้นะครับ เพราะว่าเธอมีอำนาจบารมีเป็นถึงราชินี แต่ว่าความรักที่เธอมีต่อพี่น้องร่วมชาติชาวยิวด้วยกัน และถ้าเธอเอาแต่หวาดกลัวและนิ่งเฉยด้วยความเห็นแก่ตัว เธอก็กำลังปฏิเสธแผนการของพระเจ้าที่จะใช้เธอไปช่วยประชากรของพระองค์ แต่อย่างไรก็ตามแผนการของพระเจ้าก็ไม่เคยมีวันล้มเหลวนะครับ คือถ้าเธอไม่ตอบสนอง พระเจ้าก็มีวิธีอื่นแล้วก็หันไปใช้คนอื่นแทน แล้วมันก็จะไม่เป็นผลดีต่อชีวิตของเธอเลยนะครับ ถึงตรงนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงเหตุการณ์ในอดีตที่ผมเป็นนักธุรกิจคริสเตียนมาหลายสิบปี ก็มีหลายครั้งหลายหนนะครับที่พระเจ้าได้ทรงนำให้ผมได้เชื่อมต่อ connect เกี่ยวข้องกับใครหลายๆคนในวงจรธุรกิจ อาจจะเกี่ยวข้องกับลูกค้า เกี่ยวข้องกับคู่ค้าพันธมิตร หรือเกี่ยวข้องกับลูกน้องทีมงาน หรือแม้แต่นักศึกษาที่มาขอฝึกงาน ผมก็พบว่าในเหตุการณ์ทั้งหลายนั้น ก็ล้วนมีแผนการของพระเจ้าซ่อนอยู่คือ พระองค์ต้องการที่จะให้ผมไม่เพียงจะได้มีโอกาสเป็นพระพรซึ่งกันและกัน ในด้านธุรกิจการงานการเงินเท่านั้น แต่พระองค์ต้องการใช้ผมนำพระคุณความรักของพระองค์ไปถึงทุกคนที่เกี่ยวข้องด้วย คือถ้าเกี่ยวข้องกับคนบาป ก็จะเป็นการนำข่าวประเสริฐความรอดบาป และรอดจากการถูกพิพากษาไปยังพวกเขาทุกคน และถ้าเกี่ยวข้องกับพี่น้องคริสเตียน ก็จะเป็นการนำพระพรไปสู่พี่น้อง อาจจะเป็นด้านการงานฝ่ายโลกหรือการเติบโตด้านฝ่ายจิตวิญญาณนะครับ และผมก็พบว่าเมื่อผมเอาแต่คิดถึงผลประโยชน์ของตัวเอง ในการเชื่อมต่อ connect ติดต่อสัมพันธ์กับคนทั้งหลายที่พระเจ้าส่งเข้ามาในชีวิต มันก็ปรากฏว่าเวลานั้นธุรกิจการงานของผมก็จะไม่เจริญก้าวหน้าเลยนะครับ ซึ่งก็คงจะเป็นเพราะผมนิ่งเฉยและละเลยแผนการของพระเจ้าไป ที่ต้องการจะใช้ผมไปช่วยกอบกู้จิตวิญญาณของผู้คนที่พระองค์ส่งเข้ามาเกี่ยวข้องในวงจรธุรกิจของผมนั่นเอง พี่น้องที่รักครับในช่วงก่อนโควิด พระเจ้าก็ได้ทรงนำผมมีโอกาสเดินทางไปเยี่ยมเยียนเกษตรกรรากหญ้าเกือบ สามสิบ ชุมชน ในจังหวัดทางภาคอีสาน และผมก็ได้เห็นปัญหาของพี่น้องชาวไทยในชนบท ซึ่งล้วนยากจนขัดสนขาดแคลน และก่อให้เกิดปัญหาสังคมต่างๆตามมามากมาย นี่ก็เป็นสัญญาณการทรงนำให้ผมตระหนักได้ว่าพระเจ้าอวยพรให้ผมได้มาอยู่ในจุดนี้คือเป็นเจ้าของกิจการเป็นเจ้าของธุรกิจท่องเที่ยวและมีความรู้ด้านการตลาดออนไลน์ ก็เพื่อจะใช้สิ่งที่พระเจ้าประทานให้แก่ผมไปช่วยเหลือพี่น้องในชนบทที่ด้อยโอกาสกว่าผมนั่นเอง ด้วยการเข้าไปช่วยขายทัวร์ท่องเที่ยวชุมชน และช่วยขายสินค้าชุมชนโอท็อปแบบช่วยเปล่าๆฟรีๆ ไม่เพียงช่วยด้านอาชีพและรายได้เท่านั้น แต่พระเจ้าให้ผมเห็นว่าในชนบทอีก แปดหมื่น กว่าชุมชนนั้น ไม่มีคริสตจักรเลยนะครับ เพราะว่าคริสตจักรส่วนใหญ่ก็ตั้งอยู่แต่ในตัวเมืองเท่านั้น ผมจึงตัดสินใจที่จะไม่นิ่งเฉย และยอมเสียสละเวลาบางส่วน ก่อตั้งกิจการเพื่อสังคม และพันธกิจ Big Miracle ขึ้น เพื่อจะได้มีโอกาสเชื่อมโยง connect เข้ากับชาวบ้านเกษตรกรรากหญ้าในชนบทนะครับ พี่น้องครับการเสียเวลาทำในกิจกรรมที่ไม่ได้ก่อให้เกิดรายได้แก่ผมอะไรเลย เพราะเป็นการช่วยเปล่าๆฟรีๆให้แก่พี่น้องชาวไทยในชนบท ในขณะที่ผมเองก็ยังมีภาระค่าใช้จ่ายส่วนตัวมากมายอยู่หลายๆเรื่อง มันก็คล้ายๆกับราชินีเอสเธอร์ที่ตัดสินใจไม่นิ่งเฉย แต่เธอยอมเสียสละความสุขส่วนตัว เพื่อช่วยเหลือพี่น้องร่วมชาติชาวยิวของเธอนั่นเอง พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ได้เร้าใจผมทุกๆวัน ให้อย่าเอาแต่นิ่งเฉยเห็นแก่ความสุขส่วนตัว แต่ให้คำนึงถึงพี่น้องร่วมชาติชาวไทยในชนบทอีก แปดหมื่น ชุมชน ซึ่งกำลังทุกข์ยากลำบากทั้งด้านกายภาพและด้านจิตวิญญาณนะครับ และก็ขอบคุณพระเจ้า ผมไม่ได้มีภาระใจในการทำพันธกิจของพระองค์ตามลำพัง แต่ขณะนี้ก็มีพี่น้องคริสเตียนร้อยกว่าคนที่ได้สมัครเข้าร่วมพันธกิจนี้แล้ว และก็มีหลายสิบคนที่กำลังยอมอุทิศเวลายอมเสียสละเวลา ศึกษาเรียนรู้วิธีใช้ เอ ไอ เพื่อจะช่วยทำการตลาดและช่วยขายสินค้าออนไลน์ เพื่อจะได้เอาทักษะนี้ไปอาสาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรรากหญ้าที่ด้อยโอกาส ควบคู่ไปกับโอกาสที่จะได้สร้างความสัมพันธ์นำไปสู่การประกาศข่าวประเสริฐและตั้งคริสตจักรเครือข่ายบ้านในชุมชนต่างๆทั่วประเทศไทยด้วยนะครับ พี่น้องที่รักเฝ้าเดี่ยววันนี้ก็ขอหนุนใจให้คุณลองทบทวนดูชีวิตคุณนะครับ การที่คุณได้มาอยู่ในจุดนี้ณตอนนี้ คุณอาจจะเป็นแม่บ้านธรรมดาธรรมดา ดูแลลูกๆของคุณ หรืออาจจะเป็นพนักงานออฟฟิศ หรืออาจจะเป็นผู้จัดการ หรือเป็นเจ้าของกิจการ หรือเป็นผู้มีตำแหน่งในวงการข้าราชการ และการที่ขณะนี้คุณแวดล้อมด้วยผู้คนที่เกี่ยวข้องในชีวิตประจำวัน มันอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ แต่ขอให้คุณขอเลมาพิเศษจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า พระเจ้ามีแผนการและมีพระประสงค์จะให้คุณทำอะไรกับใครบ้างที่เกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันที่แสนธรรมดาธรรมดาของคุณ เพื่อคุณจะร่วมในแผนการยิ่งใหญ่ที่ไม่ธรรมดาของพระเจ้า ในการเป็นเครื่องมือให้พระเจ้าใช้นำพระคุณความรักของพระองค์ไปสู่ทุกคนที่พระองค์ส่งเข้ามาเกี่ยวข้องในวงจรชีวิตของคุณนะครับ การตอบสนองของราชินีเอสเธอร์อย่างกล้าหาญและเสียสละ ก็ได้เปลี่ยนจากหญิงสาวชาวบ้านธรรมดาธรรมดา ที่อาศัยความสวยงามของรูปร่างหน้าตาก้าวสู่ตำแหน่งราชินี ให้กลายเป็นหญิงสาวที่กล้าหาญ กลายเป็นวีรสตรีของชาวยิวที่เล่าขานสืบต่อกันมาถึงทุกวันนี้ เธอได้เปลี่ยนชีวิตที่ธรรมดาธรรมดาของเธอให้กลายเป็นชีวิตที่ไม่ธรรมดา ด้วยการตอบสนองต่อแผนการทรงเรียกของพระเจ้า โดยเริ่มจากการอธิษฐานพึ่งพาพระเจ้าก่อนเลย ในขณะที่เธอหวาดกลัวและลังเลอยู่นะครับ เธอไม่นิ่งเฉย แต่เริ่มจากการอธิษฐานพึ่งพาขอ การช่วยเหลือจากพระเจ้า และ ขอให้ชาวยิวช่วยอดอาหารอธิษฐานเผื่อเธอด้วยเป็นเวลาสามวันสามคืน นี่ก็สะท้อนถึงการตัดสินใจยอมตายอย่างกล้าหาญ โดยไม่ได้พึ่งพากำลังตัวเองเท่านั้น แต่ยังพึ่งพาความเชื่อความศรัทธาวางใจในพระคุณความรักของพระเจ้าด้วยนะครับ พี่น้องที่รักเฝ้าเดี๋ยวนี้ถ้าคุณรู้ตัวแล้วว่า พระเจ้า organize จัดฉากจัดวางชีวิตคุณไว้ที่จุดนี้ในขณะนี้ด้วยจุดประสงค์อะไร คุณไม่เพียงจะตอบสนองด้วยความกล้าหาญและเสียสละเท่านั้น แต่คุณควรจะพึ่งพาพระเจ้าด้วยนะครับ โดยเริ่มจากการอธิษฐานก่อนเลย อย่าปฏิเสธพระเจ้าโดยอ้างว่าคุณยังมีปัญหานั่นนี่โน่นอยู่มากมาย แต่ให้คุณนำปัญหามาอธิษฐานต่อพระเจ้าแทนนะครับ แล้วพระองค์ก็จะปลดปล่อยคุณออกจากปัญหาและจะทำให้ชีวิตที่ธรรมดาธรรมดาของคุณกลายเป็นไม่ธรรมดา เพราะคุณก็จะถูกปั้นแต่งให้กลายเป็นท่อพระพรยิ่งใหญ่ไปสู่ผู้คนมากมายที่พระเจ้าส่งเข้ามาในชีวิตคุณได้ นั่นหมายถึงคุณก็จะได้รับการยกชูและได้รับการอวยพรอย่างยิ่งใหญ่ไปด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าพี่น้องครับถ้าคุณละเลยที่จะทำตามแผนการจัดเตรียมและการทรงนำของพระเจ้าในขณะนี้ที่พระองค์ได้จัดวางคุณไว้ในตำแหน่งจุดนี้ เพื่อจะมีส่วนรับใช้พระองค์แล้ว ถ้าคุณยังเมินเฉย จะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ คุณก็กำลังปฏิเสธโอกาส โอกาสนะครับ คุณปฏิเสธโอกาสที่จะได้รับใช้พระเจ้า ในการที่จะมีส่วนร่วมช่วยเหลือใครบางคนที่อยู่ในแผนการของพระองค์ และพระเจ้าแห่งจักรวาลผู้ทรงรอบรู้ทุกสรรพสิ่ง ก็จะหันไปเฟ้นหาคนใหม่ คนอื่นที่เขามีใจอาสารับใช้พระเจ้ามากกว่าคุณ พระองค์มีผู้คนให้พระองค์เลือกใช้มากมายนะครับ มันไม่ใช่มีแต่เพียงคุณคนเดียวเท่านั้น สำหรับผมเอง ผมไม่ได้ถูกพระเจ้ากดดันให้จะต้องรับใช้พระองค์นะครับ แต่ทัศนคติของผมก็คือ ผมรู้สึกดีใจและภูมิใจที่พระเจ้าได้ประทานโอกาสอันยอดเยี่ยม โอกาสนะครับ โอกาสยอดเยี่ยมที่จะให้ผมได้รับใช้พระองค์ครับ แม้ผมจะยังไม่พร้อม หรือไม่มีความรู้ความสามารถเพียงพอ หรือมีทรัพยากรที่จำกัดก็ตาม แต่เมื่อพระเจ้าประทานโอกาสให้กับผม และผมก็มองเห็นโอกาสนั้นแล้ว ผมรู้ว่ามันเป็นโอกาสที่จะได้เป็นเครื่องมือของพระเจ้านำพระพรไปสู่พี่น้องเกษตรกรรากหญ้าที่ด้อยโอกาสมากกว่าผมในชนบท มีโอกาสที่จะได้ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรรากหญ้าให้หลุดพ้นจากความยากจน มีโอกาสที่จะได้นำพระพรด้านข่าวประเสริฐความรอดไปถึงพวกเขาด้วยตามแผนการจัดเตรียมและทรงนำจากพระเจ้าที่กำลังทำงานในชีวิตผม ขณะนี้ผมจึงมองว่านี่เป็นโอกาสไม่ใช่ภาระ มันเป็นโอกาสที่ผมจะได้รับการปั้นแต่งชีวิตใหม่จากพระเจ้า เป็นโอกาสที่ผมจะได้รับการสนับสนุนทรัพยากรต่างๆจากพระองค์ เป็นโอกาสที่จะได้ร่วมมือกับพระองค์ทำสิ่งที่อยู่ในแผนการและน้ำพระทัยของพระองค์ เพื่อจะเป็นพระพรให้แก่ผู้คนใน แปดหมื่น ชุมชนทั่วไทย ดังนั้นผมจึงไม่พลาดโอกาสนี้และด้วยทัศนคติที่รู้สึกว่าดีใจและภูมิใจที่พระเจ้าประทานโอกาสยอดเยี่ยมในการที่จะใช้ผมนะครับ และขอหนุนใจว่าถ้าขณะนี้คุณกำลังมองเห็นโอกาสบางอย่างที่พระเจ้าประทานให้แก่คุณ เพื่อที่คุณจะได้รับใช้พระองค์ในการเข้าไปมีส่วนร่วมมือกับพระองค์ช่วยเหลือผู้คนมากมายที่พระองค์ส่งเข้ามาในวงจรชีวิตอันธรรมดาธรรมดาของคุณ เพื่อจะทำให้ชีวิตคุณไม่ธรรมดา คุณก็ไม่ควรที่จะพลาดโอกาสนั้นนะครับ และถ้าคุณมองเห็นว่า คุณจะมีโอกาสที่จะได้ร่วมมือกับผมรับใช้พระเจ้าในการเป็นพระพรให้แก่ผู้คน แปดหมื่น ชุมชนทั่วไทย คุณก็สามารถที่จะคว้าโอกาสนี้ได้ด้วยการ ที่จะเสนอตัวเข้าร่วมในพันธกิจ Big Miracle ได้ โดยแอดไลน์และทักมาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Big Big สี่เจ็ดเจ็ด นะครับ เอาละครับพี่น้อง ถึงตรงนี้มาร่วมสนุกกัน ให้คุณพิมพ์ข้อความลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้คุณได้รับเลม่าพิเศษอะไรจากพระเจ้าบ้าง มีคำเตือนสติหรือมีถ้อยคำหนุนจิตชูใจอะไรบ้าง พระเจ้าต้องการเปลี่ยนทัศนคติ mindset อะไรเกี่ยวกับตัวคุณเอง และสถานการณ์ของคุณ หรือสิ่งแวดล้อมของคุณที่พระองค์จัดวางคุณไว้ในขณะนี้ คุณจะตอบสนองต่อเสียงของพระองค์อย่างไรครับ ให้พิมพ์ข้อความลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ